ไปเอานะครับ
อืม
สวดท่อนเปิดนะครับ
ใช่
สวดท่อนผมขอทำมากินทั้งที่ถูกทั้งที่ควรนะครับ
อืม
ที่ถึงวันนี้นะครับก็ขอมันมีสิ่งที่ดีอยู่ไหนก็มีความสุขมันครับ
แม่นแม่นเฮาอยู่ที่
อยู่ที่บ้านก็จ้างอยู่ที่ไหนก็จ้างมีความสุข
อยู่ที่การดำเนินชีวิตเฮาเนาะ
ครับ
ใช่ไหมความความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนาะชาเนาะ
แล้วก็ อยู่ที่
อยู่ที่ อยู่ที่ความพอใจเฮา ชีวิตของเราเนาะ
ที่
บ่เบียดเบียนไผเนาะ
อ่าเรียนไข่ครับ
เออเฮาก็ทำมาหากินเฮาไปเนาะ อืมความสุขไม่ได้อยู่ สุขของคนเราไม่เหมือนกันเนาะชาเนาะ
ครับครับ
อย่างเฮาได้เงินร้อยหนึ่งนี่เนาะ บางทีโอ้ร้อยบาทกินก๋วยเตี๋ยวได้ถ้วยเดียวแต่เฮา โอ้เงินร้อยมีคุณค่าใช่ไหม โอ้ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อกับข้าวกับปลาเหรอ
คือว่ากินธรรมะกินนะครับ
เอออย่างคนรวยเนี่ยเห็น
อยู่ที่ไหนก็จ้างครับมันก็คนรวยก็จริงครับ
อืม
ถ้าเปิ้นเปิ้นว่าความคิดเหมือนอย่างเฮาเนี่ยครับมันก็มันก็ความคิดเราจังเดียวกันหมดนะครับ
อืม
แต่ว่าคนที่เขาบอกเจ้าความคิดก็กินเงี้ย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 มันก็หมดไปไปวันวันนะ
แม่นแม่น
เจ้าคิดมันก็หมดไปวันวันนะครับ
แม่นแม่น
แต่ถ้าเขาบ่ถือเขาเอาเอาเขากินก็เอาเอาเขามาใจว่าว่านี่วันนี้สิ่งดีเขาก็ทำสิ่งไม่ดีเขาก็ทำนี่บางอย่างครับ
อืม
ฉะนั้นเขาคนไม่เลยจะดีห้องดีห้องคนเมื่อเลยมันก็กฎหมายเปิ้นก็ว่าสิ่งดีเปิ้นก็ช่วยสิ่งดีเปิ้นก็ตัวร่างกายเขาปรับผ่านเปิ้นก็ปรับอย่างนั้นนะครับ
อืม
อยู่ที่ไหนก็จ้างมันจึงมาง่วนมาสู่บ้านเฮาที่เปิ้นให้อยู่ที่นี่นะครับ
อืมแม่นแม่น
สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นี่นะครับ
บ่สู้บ้านเฮาเนาะ
ครับ
สุขที่ไหนบ่เต้าบ้านเฮาเนาะ
บ้านเฮาครับบ้านเฮา
เข้าใจเข้าท่าวันนี้ปรีชาเปิดใจครับอายกนิ้ว
ครับ
เออนี่ปีความในใจของปรีชาครับเขาเล่าออกมา ความสุขอยู่ที่ใจ
ด้วยใจความคิดของตัวเองครับ
ไม่ได้อยู่ที่อื่นเนาะชาเนาะ
ทำที่ดีที่ถูกสิ่งที่ดีตัวเฮาและครอบครัวที่อยู่ที่นี่ครับ
อืมแม่นแม่นแม่น
อาชีพในกลุ่มสร้างประเทศที่อยู่ที่นี่นะครับ
แม่น
อาชีพที่อยู่ที่นี่ครับ
บ้านของเราเนาะชาเนาะ
บ้านของเราครับ
บ้านของเรา
ที่ไหนความสุขทั้งบ้านของเราที่อยู่นี่ครับ
สุขใจที่บ้านเราเนาะ น่า
ครับ
โอ้ได้ใจว่าชอบชอบ โอเค สู้ๆ
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้
ครับ
เอาก็จะช่วยดูแลเท่าที่ช่วยได้เนาะไม่ทิ้งไม่ไร ดูแลเองไปตลอดเจ้นเนาะเหมือนเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละ
ครับ
เนาะโอเคครับ
ครับ
อืมครับ